เราทำธุรกิจในยาสัตว์เนี่ยผมว่ายาสัตว์เรายังมีความโชคดีที่ว่าธุรกิจเรายังไม่ dynamic เท่ากับธุรกิจสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับซึ่งมัน dynamic มากของเราเป็นธุรกิจที่ บี ทู บี มันไม่ใช่ บี ทู ซี นะครับงั้น dynamic ของมันมีอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะไม่มากไม่รุนแรง ธุรกิจเราในวันนี้ยังไม่มีถึงขั้น disruption รุนแรงนะครับไม่เหมือนกับสินค้าทางด้าน consumer นะครับงั้นเราก็มีปรับตัวแต่ถึงยังไงแล้วแต่เราคงต้องนั่งทบทวนนะใครที่ทำธุรกิจเดิมที่อาศัยประสบการณ์เก่าๆนะครับ อาจต้องมานั่งคิดแล้วว่าไม่พอแล้วครับประสบการณ์เก่าๆความเก่าเก่าๆหรือมีเงินแล้วไม่เป็นไร ผมไม่พอนะครับถ้าเราคิดจะอยู่ธุรกิจนี้คงต้องมาวางเป้าหมายใครที่ทำธุรกิจไม่เคยมีงบประมาณประจำปีไม่มีแผนการตลาด ก็มานั่งนั่งคิดแล้วครับเพราะมันหมดยุคในอดีตในรุ่นผมก่อน ที่ว่าทำงานตามประสบการณ์ได้นะครับอันนี้ไม่พอนะครับผมต้องมาทบทวนเรื่อง portfolio ธุรกิจ ก็ต้องมาดูครับในช่วงที่ธุรกิจดีๆเนี่ย ผมว่าบางบริษัทอาจมีขยายธุรกิจไปในหลายธุรกิจคงต้องมาดูแล้วครับว่า เราจะเลือกธุรกิจไหนเป็นธุรกิจหลัก ธุรกิจไหนเป็นธุรกิจรอง แล้วแต่ละธุรกิจมันมีความสำคัญทั้งนั้นทั้งหลักและรอง เรามีการบริหารความเสี่ยงอย่างไรถ้าเกิดสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้น คงต้องเตรียมต้องคิดแล้วครับล่วงหน้าครับวันนี้ถ้ามาแก้ปัญหาวันต่อวันคงไม่ได้คงต้องเตรียมการหรือคาดคะเนปัญหาที่เกิดขึ้นความเสี่ยงที่เกิดขึ้นในอนาคตนะครับว่า most likely นะครับในทางดีสุดเป็นไงหรือแย่สุดเป็นอย่างไรคงต้องเตรียมนะครับ กลุ่มสินค้าเช่นกันนะครับเราเคยมีสินค้าเราต้องมาพิจารณากลุ่มสินค้าของเราเนี่ยให้รองรับกับความต้องการตลาดไหม หรือสินค้าของเราหนักไปวันนี้ก็ทราบว่าบริษัทไหนที่เน้นเรื่องแอนติไบโอติกอยู่ไม่ได้แล้วครับถูกไหมครับอันนี้เป็นกระแสปกติธรรมดาเรื่อง เอ เอ็ม มางั้นต้องเตรียมการอย่างไรนะครับ พอสินค้าควรจะขยายเพิ่ม หรือถ้าไม่เพิ่มเนี่ยจะโฟกัสอย่างไรที่มันเหมาะกับธุรกิจของเราเพราะบางทีถ้าเราเป็นบริษัทที่ไม่ใช่ใหญ่โตมากนะการที่มีพอร์ตสินค้าครบทุกรายมันก็ภาระเราเหมือนกันนะครับต้องมาสต็อกนะครับเราก็รู้ว่าเราปล่อยหนี้ลูกค้าสามเดือนแปลว่าเราต้องมีสต็อกสินค้าสามเดือนขั้นต่ำไอ้พวกที่เป็นเงินทุนมหาศาล คงต้องทบทวนเช่นกันนะครับ เรื่องของการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่ผมบอกว่าคงต้องต้องมานั่งคิดครับว่าการเปลี่ยนแปลงในสถานการณ์โลกเมื่อก่อนเราอาจคิดว่าดูการเปลี่ยนแปลงเฉพาะวงการบริษัทให้ก็พอ ผมว่าอันนี้มันไม่พอครับ รอบข้างผมว่าเราต้อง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 ติดตามครับให้ได้ทันนะครับอาจจะไม่ไม่ติดตามถึงขนาดผู้เชี่ยวชาญแต่ว่าต้องพอรู้ทัน อย่างน้อยนี้อัตราแลกเปลี่ยนเท่าไหร่วันนี้สามสิบเท่าไหร่ครับสามสิบสามบาทกว่าแล้วจะเริ่มสามสิบสี่บาทแล้ว ยูโรเท่าไหร่สามสิบเจ็ดใช่ไหมครับสามสิบเจ็ดบาทกว่า เงินปอนด์ก็ร่วม สี่สิบห้า บาทแล้ววันนี้ นั่นคือนี่ก็อัตราแลกเปลี่ยนเฉยๆซึ่งผมคิดว่ามันยังไม่หยุดนิ่ง วันนี้ตามข่าว ผมก็ดูข่าวตามโซเชียลเนี่ย ตอนนี้ประเทศต่างๆในยุโรปเกิดการเดินขบวนนะครับ เดินขบวนหลายประเทศเลยนะครับ ต่อต้านรัฐบาลว่าทำไมเริ่มไม่เห็นด้วยที่จะ อะไรนะ ให้รัฐบาลเนี่ยเข้ากับอเมริกัน เพราะว่าพอภาวะ sanction รัสเซียปุ๊บเนี่ยราคาน้ำมันดิบขึ้นทันที โดยที่อเมริกันไม่สามารถ supply น้ำมันในราคาเดิมได้นะครับ อันนี้คือทำให้เกิดกระแสความไม่พอใจของประชาชนในทุกประเทศนะครับ เกิดการเดินขบวน ลองนึกภาพที่บอกว่าถ้าสงครามยืดเดือนสองเดือนอะไรจะเกิดขึ้น ก็อาจจะภาพที่น่ากลัวนะครับ แต่ผมว่าต้องเตรียมการ อย่าไปกลัวมันครับ แต่เราต้องต้องรองรับให้ได้นะครับ งั้นเรื่องของการคาดการณ์การเปลี่ยนแปลงในธุรกิจและภาคบริษัท ผมว่ายังต้องเป็นเรื่องที่เราต้องคาดการณ์อยู่นะครับ ในเรื่องของการโฟกัสธุรกิจของเราเนี่ย ผมคิดว่าวันนี้เนี่ย ถ้าบริษัทไหนนะครับ บริษัทใหญ่ผมไม่ห่วงนะครับ เพราะบริษัทใหญ่มีขั้นตอนในการที่จะปรับตัว มีพนักงานแต่ละระดับคอยดู บริษัทขนาดเล็กหรือกลางที่เฒ่าแก่ดูแลเอง วันนี้ถ้าบอกว่าถ้าเป็นยุคผมเป็นเฒ่าแก่ ผมบอกผมมีหน้าที่ก็แค่ support ได้แค่มุมมองนะกับทีมงาน นั้นทิศทางการทำธุรกิจการวางยุทธเราต้องโอนให้คนรุ่นใหม่คิดแล้ว ไม่ใช่เรานะครับ เพราะสถานการณ์มันเปลี่ยน งั้นเรื่องแนวคิดใหม่ๆนะครับสำหรับกลยุทธ์ทางการตลาด คงต้องเอาคนรุ่นใหม่นะครับ ถ้าเราเป็นเฒ่าแก่ก็มีหน้าที่ support การเงินอย่างเดียวนะครับ เรื่องของธุรกิจต่างๆ ต้องให้รุ่นใหม่เข้ามาบริหารได้ หรือรุ่นลูกเข้ามาบริหารนะครับงั้นสิ่งที่ต้องต้องปรับตัวนะครับ เรื่องโครงสร้างธุรกิจเวชภัณฑ์ประเทศไทย เท่าที่ผมแบ่งตามประสบการณ์เนี่ยเราคงแบ่งแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ คือกลุ่มแรกคือบริษัท International นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริษัท Elanco เอ่ย Bayer เลย หรือ เอ พี เอส ดี เนี่ย อันนี้ผมถือ International ก็จะมีลักษณะธุรกิจมีจุดอ่อนจุดแข็งในตัวเองนะครับ กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มบริษัทภายในประเทศ ซึ่งผมแบ่งออกเป็น สามกลุ่มนะครับ ก็คือกลุ่มบริษัทยาสัตว์ในบริษัท integrate ขนาดใหญ่ ซี พี เบทาโก ไทยฟู้ด ที่มีบริษัทยานะครับ เข้าข่าย ซึ่งกลุ่มนี้ก็จะมีทำหน้าที่ผลิตยาสัตว์เอง แล้วก็นำเข้าบางส่วนนะครับ แล้วก็กลุ่มที่เป็นบริษัทยาสัตว์อย่างเดียวในประเทศไทยที่มีโรงงานผลิตเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเอา Big Chemical เงี้ย ผมก็ถือเป็นบริษัทยาสัตว์ภายในประเทศ รวมทั้งอาจจะมีนำเข้าบางส่วนนะครับ แล้วอีกกลุ่มหนึ่งก็คือบริษัทตัวแทนที่เรียกว่า Distributor นะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีสินค้าทั้งในประเทศกับต่างประเทศ นั่นแปลว่าในแต่ละกลุ่มเนี่ยคงต้องมาดูว่าจุดอ่อนจุดแข็งของตัวเองเป็นอย่างไร ผมว่ากลุ่ม International กลุ่มที่เป็นเป็น Integration หรือบริษัทยาสัตว์ผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่เพราะว่าผมเชื่อเขาต้อง มีทีมงานในการที่จะติดตามการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแต่กลุ่มที่บริษัทตัวแทน distributor ซึ่งซึ่งส่วนใหญ่มักจะเป็นเถ้าแก่คนเดียวทำนะหรือสองคนหรือว่าเป็นเป็นบริษัทขนาดเล็กตรงนี้ ต้อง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  มีการที่จะ ปรับตัวแล้วก็วางแผน กำหนดแผนต่างๆเพื่อสอดคล้องนะครับเพราะว่า เราถ้าถามว่าจุดออกจุดแข็งของ distributor คืออะไร หรือจุดแข็งของแต่บริษัทในกลุ่มนี้มันต้องตอบตัวเองว่าจุดแข็งเราคืออะไร บริษัท International อาจจะตอบตัวเองได้ง่ายว่าจุดแข็งก็คืออะไรนะครับความพร้อมในเรื่อง Distributor ต้องตอบให้ได้จุดแข็งของ Distributor คืออะไร ในยุคผมผมผมบอกว่า Distributor จุดแข็ง Distributor คือ เรื่องของ Marketing Network ตัวเองต้องแข่ง กับฐานลูกค้านั่นคือคือคือจุดแข็งของ Distributor เป็นหลักเลย แต่ปัจจุบันนั้นผมไม่แน่ใจนะว่าไอ้สองจุดแข็งนี้เพียงพอหรือเปล่า แน่นอนจะมีทั้งเรื่องของตัวกลุ่มสินค้าที่ที่มีคุณภาพมาด้วยก็แปลว่าคุณก็ต้องมี partner ที่ดีด้วยถ้าคุณไม่มีสินค้าเอง บวกกับ ในเรื่องของ Market Network ของคุณนะครับกับฐานลูกค้าที่แน่นคุณโอเคคุณอาจจะได้เปรียบอยู่ได้นั่นเป็นเรื่องที่ผมว่าทุก ในกลุ่มนี้จะต้องรีวิวกันใหม่นะครับซึ่งแต่ละกลุ่มคงไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับ ก็ลองลองเป็นอีกจุดหนึ่งที่คิดว่าคงอาจต้องทบทวน ผมไปเร็วๆเร็วๆนิดนึงนะครับเผื่อเป็นข้อมูล เอ๊ะถ่านหมดหรือเปล่า โอเค อันนี้เป็น keyword ในวงการบริษัทซึ่งผมมักจะใช้ หลายๆครั้งนะครับเพราะว่า keyword เหล่านี้มันเป็นเป็น keyword ที่ทำให้เรา ต้องติดตามสถานการณ์บาง keyword เนี่ยสถานการณ์เกิดขึ้นแล้วบาง keyword อาจต้องรออนาคตชัดเจนขึ้น งั้นผมว่า keyword เหล่านี้เนี่ยถ้าคนอยู่วงการธุรกิจก็สามารถติดตามดีๆเนี่ยก็จะจะสามารถบอกว่าเอ๊ะเราต้องปรับตัวล่วงหน้าไปอย่างไรบ้างกับ keyword เหล่านี้ยกตัวอย่างโอเค Kitchen of the World เนี่ยเป็นจุดที่เราเราเราพอทราบอยู่แล้วว่านี่เป็นนโยบายของภาครัฐครับในการที่เราจะเป็นครัวของโลกนะครับซึ่งที่ผ่านมาเราบอกว่า เรามีจุดแข็งงานส่งออกเนื้อหมูเนื้อไก่ต่างๆแต่วันนี้คำว่า Kitchen of the World ต้องมาตามมันมีผลกระทบแล้วว่าเอ๊ะความสามารถในการแข่งขันของเราเนี่ยนะครับกับประเทศต่างๆเนี่ย ไหวไหม ถ้าเราพิจารณาจากต้นทุนการผลิตต้นทุนอาหารสัตว์วันนี้เนี่ยมันเริ่มบอกว่าเราไปไม่ไหวแล้วเราเริ่มแข่งกับเวียดนามไม่ได้ นะครับเราเริ่มแข่งไม่ได้แน่นอนนะครับเราอาจจะดีกว่าในบางประเทศ แต่ถ้าพูดถึงในตัวธุรกิจที่มันมีไซส์มีโมเมนตัมตัวโมเมนตัมใหญ่มีประชากรใหญ่เท่าเวียดนามเนี่ยผมเชื่อถ้าเราเทียบกับระดับนี้ผมเชื่อความสามารถการแข่งขันเราสู้ไม่ได้ ต้นทุนอายุเนี่ยต้นทุนการเลี้ยงสัตว์เรารู้ว่าส่วนใหญ่มาจากอาหารสัตว์ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวแรกเลยครับข้าวโพด เวียดนามนำเข้าข้าวโพดจากอเมริกานะครับจาก จากต่างประเทศจนถึงเวียดนามเนี่ย ช่วงที่ราคาปกตินะครับ ช่วงที่ถูกช่วงที่ราคาข้าวโพดตลาดโลกมาสัก สี่ห้า บาทนะครับมาถึงเวียดนามไม่เกินเจ็ดบาทหกบาทกว่า ที่ประเทศไทยรัฐบาลประกันราคาขั้นต่ำแปดบาทห้าสิบ ตัวนี้ครับเห็นความชัดเจนไหมครับเริ่มต่างแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ หัวใหญ่ข้าวโพดเวียดนามที่นำเข้าจากอเมริกา วันนี้ราคาข้าวโพดตลาดโลกวันนี้อยู่ที่เก้าบาทกว่า เวียดนามนำเข้าบวกค่าขนส่งแล้วผมก็อยู่ที่สิบบาทสิบเอ็ดบาท ประเทศไทยนี้สิบสามบาทกว่า งั้นแหล่งพลังงานเราไม่พอ แหล่งโปรตีนยังไม่เท่าไหร่เพราะเวียดนามก็นำเข้าเราก็นำเข้า งั้นตัวต้นทุนวัตถุดิบที่เป็นคาร์โบไฮเดรตเนี่ยเราเสียเปรียบแล้วนะครับแล้วในสูตรอาหารเรารู้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นคาร์โบไฮเดรตแล้วนี่คือจุดหนึ่งที่ที่เราเริ่มแข่งขันไม่ได้แล้วนะครับ งั้นวันนี้ถามว่าราคาวัตถุดิบที่สูงขึ้นเนี่ยกระทบกับเราไหม คนขาย feed additive กระทบครับถ้าเราคิดดีๆวัตถุดิบสูงขึ้นนะต้นทุนวัตถุดิบหรืออาหารสัตว์มันสูงขึ้นโอกาสที่เขาจะใช้ feed additive เข้าไป ตัวไหนไม่จำเป็นก็ถูกถอดออกก่อนนะครับเพราะยิ่งใช้ยิ่งไม่ไหวแล้วนะครับอันนี้เป็นประเด็นหนึ่งที่ที่มันมีผลกระทบซึ่งเราคงต้องตามเรื่องนี้นะครับ เรื่อง food safety หรือ traceability เนี่ยนะครับเป็นเรื่องปกติแล้วนะครับที่ที่เราพอทราบแต่ถามว่า ตรงนี้ในอนาคตมันจะเริ่มชัดมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อก่อนนี้ food safety เราอาจจะเน้นแค่ตัว end product นะครับแต่วันนี้กระแส food safety เนี่ยมันเริ่มตั้งแต่วัตถุดิบอาหารสัตว์ทั้งทั้งห่วงโซ่เลย เราจะเห็นว่าวันนี้ต้องมีคำว่า safety feed safety farm นะครับ safety environment นะครับ safety meat ที่เป็น product วันนี้มี safety logistics แล้ว เราขายยาสัตว์ก็มี จี ดี พี เข้ามาแล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องของ climate change อันนี้จะมีผลกระทบหนักมากในอีกไม่ปีข้างหน้างั้น keyword ตรงนี้ผมเชื่อเราอยู่ธุรกิจนี้มันมี product ธุรกิจหลายตัวที่ใน keyword นี้จะบอกเราได้เรื่อง environment ผมก็เป็นอีกเรื่องใหญ่ คุณชัดให้เวลาผมแล้ว เหลือ
คือใช้เวลาเกินไปแล้วครับ ให้สิบห้านาที แกพี่แกล่อไปครึ่งชั่วโมงแล้ว ยังไม่จบนะ
แล้ว
เอาเชิญเชิญครับ เชิญต่อครับ
เดี๋ยวรีบไปครับ
แต่เร็วหน่อยเร็วหน่อย
บอกแล้วพูดแล้วติดลม เรื่อง food security คำนี้ก็จะเริ่มมีบทบาทมากขึ้นซึ่งโอเคเรื่องของ food loss จะเริ่มมีบทบาทเรื่อง food waste ก็จะเริ่มมีบทบาทนะครับอันนี้เดี๋ยวเราคงใกล้ๆอาจจะมีกฎเกณฑ์สองคำนี้ออกมาไว้เราคอยตามนะครับเรื่อง global standard เราทราบแล้วครับ international regulation เอ เอ็ม อาร์ เราทราบแล้วนะครับ เรื่อง animal welfare นะครับอันนี้คงว่ายังจะมีผลต้องมาตามต่อว่า นิยาม animal welfare เนี่ยนะครับถึงแม้ได้มีกฎหมายทารุณป้องกันสัตว์ออกมาในประเทศแล้วเนี่ย นั่นเป็น Animal Welfare ในมุมมองของ สัตวแพทย์นะครับทาง โอ ไอ อี ผมกำลังพูดถึงถ้ามีพรบวิชาชีพการสัตวบาลออกมาเนี่ยมันก็เริ่มมีมุมมอง Animal Welfare ในมุมมองของสัตวบาล แต่ถ้าดูแลกระบวนการเลี้ยงมันต้องดูแบบอันนี้ผมว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับอันนี้ก็ลองตามก็เป็นเป็นอีกเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญนะครับเรื่อง Animal Welfare เรื่อง Precision Livestock หรือ Smart Farming ตัวที่เราบอกว่าคนที่ทำธุรกิจยาสัตว์จากการปรับตัวเราถ้าแนวโน้มอนาคต กลุ่มสินค้าที่เป็นยาลดบทบาทเลย สินค้าที่อยู่ในคำว่า Precision Livestock เราต้องดูว่าตัวไหนบ้างหรือพวก Smart Farming นะครับไม่แน่นอนเกี่ยวข้องกับเรื่องดิจิทัลอยู่แล้วนะครับใครที่บอกขายยาสัตว์แล้วเบื่อจะไป ขายอุปกรณ์ดิจิทัลต่างๆก็ว่าก็สามารถที่ใช้ keyword ในการดูแลธุรกิจตัวเองได้เรื่องของ Digital Transformation นะครับ ไอ้ Big Data ทั้งหลายมันก็เริ่มมีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เรื่องของอนาคต เอส ดี จี Goal นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเป้าหมายของสหประชาชาติซึ่งอันนี้กระทบเยอะมากเลย งั้นถ้าเราพวกเราไปติดตามไอ้ตัวเป้าหมาย เอส ดี จี Goal ที่มีมา สิบเจ็ด เป้าหมายเนี่ยเราจะรู้เลยว่าการเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้ที่เราพูดว่า sustainable เนี่ยมันอยู่ใน สิบเจ็ด goal เนี่ยซึ่งเราต้องตามไม่ได้แล้วก็มันจะเริ่มเห็นความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆแล้วไม่ใช่เรื่องของอะไรนะ ผมไม่บอกว่ามันไม่ใช่เป็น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  barrier ทางธุรกิจแต่เป็นสิ่งที่มันมาต้องต้องยอมรับว่าเป็นสิ่งที่เราหนีไม่พ้นเพื่อความยั่งยืนนะครับคงต้องตาม New Normal ไม่ต้องพูดถึงครับ New Normal วันนี้เนี่ยลองคิดดูครับว่า ยาสัตว์อาจจะเห็นไม่ชัดเพราะว่าอย่างไรแต่การค้าขายยาสัตว์เนี่ยมันยังต้องมีกฎหมายควบคุมมันไม่เหมือนกับสินค้าผู้บริโภคเดี๋ยวนี้ออนไลน์กันทั้งหมดเลยคุณไม่ต้องมีหน้าร้านคุณก็ขายของได้มหาศาลแต่ของเราเนี่ยยังเพียงแต่ว่าโอเคมันก็เปลี่ยนแปลงพฤติกรรม farmer พฤติกรรมการทำงานพวกเราเริ่มเปลี่ยนครับเราไม่เคยคิดว่าจัดสัมมนาประชุมออนไลน์เลือกตั้งออนไลน์จะเกิดขึ้นวันนี้หัวการประชุมวิชาการสัมมนาออนไลน์เนี่ย เกิดขึ้นได้ง่ายเมื่อก่อนเราจัดสัมมนา onsite โอ้โหนั่งผู้บริหารต้องนั่งปวดหัวที่จะลุ้นว่าเอ๊ะลูกค้าจะมานั่งฟังกี่คน เดี๋ยวนี้ไม่ต้องห่วงครับออนไลน์ผมว่ามีคนเข้าเป็นร้อยๆเพราะทุกคนสะดวกแล้ว นะครับงั้นจะเข้าตอนไหนได้งั้นก็เป็นรูปแบบที่เปลี่ยนแปลงไป นั่นเป็นเรื่องของยาสัตว์ผมก็ต้องก็ต้องตามเปลี่ยนแปลงนี้นะครับ โอ้ยนะการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์ธุรกิจผมไปเร็วนิดนึงนะครับ คงต้องมาดูครับว่าเราจะไปเปลี่ยนแนวทางเดิมในรุ่นผมเนี่ยไปแนวทางใหม่ในรุ่นพวกเราตรงนี้นะครับไปอย่างไรนะครับ ผมให้ได้แค่ concept ในธุรกิจยาสัตว์เดิมเนี่ยเรามักจะตามใจลูกค้าลูกค้าอยากได้อะไร เราสนองได้หมด จะพาไปกินเหล้าก็พาไป จะพาไปเที่ยวก็พาไปทุกอย่าง แต่นั้นผมว่าไม่ใช่แล้ว เพราะลูกค้าเราไม่ใช่รุ่นอาเจกอาแปะแล้วครับ เป็นคนรุ่นใหม่ที่มีการศึกษานะครับ มีไลฟ์สไตล์ของตัวเอง และเป็นไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ มันแปลว่าเราต้องตามไม่ทันนะครับ แล้วเราคงคิดว่าเราไม่ใช่เป็นคนไม่ใช่ตามลูกค้าแล้ว เราจะนำพาลูกค้าอย่างไร โดยที่ลูกค้ายอมรับการนำพาของเรา ซึ่งแน่นอนคงหนักไปทางด้านธุรกิจ ทางด้านประโยชน์มากขึ้น ซึ่งเรื่องนี้ผมเป็นเรื่องที่เราต้องเตรียมละ คงไม่ใช่วันนี้คงไม่ใช่ไปหาลูกค้าแล้วขอให้ช่วย คงไม่ใช่แล้วครับ ผมคิดว่าวันนี้เราไปคุยลูกค้าคงไม่ได้คุยในเชิง Product มากเท่าไหร่ เราคงคุยลักษณะของ การป้องกันปัญหาลูกค้าอย่างไรนะครับ หรือสิ่งอื่นๆ หรือจะทำให้ลูกค้าขยายธุรกิจยังไง ผมว่าเป็นเรื่องที่เราต้อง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 เปลี่ยนแนวคิดในการธุรกิจ ไม่ใช่ไปขอร้องให้ช่วยแล้วครับ เรื่องของการลดแลกแจกแถม อันนี้ต้องเปลี่ยนนะครับ ถึงแม้เราไม่เราอย.ห้ามนะครับลดแลกแจกแถม แต่เราก็ทำโอเคนั่นคือคือคือ วิธีการของยาสัตว์เรา แต่เรื่องนี้ผมว่าต้องต้องเปลี่ยน เปลี่ยนจากลดแลกแจกแถมไปสร้างมาตรฐานคุณภาพได้อย่างไร ในเรื่องของความรู้เชิงวิชาการ ซึ่งแน่นอนครับหนีไม่พ้นแล้ว งั้นทุกบริษัทไม่ว่าคุณจะบริษัทเล็กหรือใหญ่ คุณต้องลงทุนในเรื่องของวิชาการให้ได้ ลงทุนในเรื่องของมาตรฐานต่างๆ เรื่องคุณภาพให้ได้นะครับ เพราะการลดแลกแจกแถม มันไม่ใช่แล้วนะครับ พอร์ตสินค้านะครับ อย่างที่บอกว่าใครที่ทำธุรกิจที่เดิมมีพอร์ตสินค้าเชิงแก้ปัญหา ไม่ว่าปัญหาโรคปัญหาอะไรแต่ผมต้องเปลี่ยนนะ สินค้ากลุ่มที่สร้าง สุขภาพสัตว์นะครับ เรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพผลผลิต ระบบ Biosecurity ต่างๆ หรือแม้กระทั่งลดปัญหาในสิ่งแวดล้อม ก็เป็นกลุ่มที่ที่ที่เราคงนำเข้ามานะครับ เรื่องของ Feed Additive นะครับ การลดการใช้ยานะครับ การห้ามใช้ยาพวกนี้มันแปลว่า Feed Additive จะมีบทบาทสำคัญโดยยิ่ง Feed Additive ในอาหารสัตว์นะครับ เดี๋ยวนี้ถ้า ผมก็ดีใจครับว่านักวิชาการหลายๆคนเราพูดถึงเรื่องของไมโครไบโอมนะขึ้นมาแล้วนะครับ ซึ่งแปลตรงนี้ ผมว่าคือการเปลี่ยนแปลงวิชาการและแปลว่าในธุรกิจเราคงต้องเปลี่ยนแปลงไปตามนี้นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ การเน้นทีมขายไม่ใช่แล้วครับ ไม่จำเป็นต้องมีทีมงานขายที่เก่งขายของเก่งหรือทีมเยอะๆ ผมว่าเราจะสร้างทีม solution ให้ลูกค้าอย่างไร ในการแก้ปัญหาลูกค้าคงจะเป็นเป็นเรื่องที่ต้องคิดแล้วไม่ใช่ทีมขายที่ใหญ่ ทีมขายที่เก่ง ทีมขายที่เก๋า แต่เป็นทีมขายที่เน้นเรื่องการที่จะ ทีม solution ให้ลูกค้าได้อย่างไรนะครับ ผมกำลังมองเห็นอยากให้พวกเรามองดูว่าวันนี้ในธุรกิจแบงก์เนี่ย แก้ไขปัญหาหรือสร้าง solution ลูกค้าแต่ละกลุ่มอย่างไรนะครับวันนี้เห็นว่าแบงก์มีทีมที่เข้าไปเจาะลูกค้ารายบุคคลรายบริษัท นี่เป็นโมเดลที่ผมคิดว่าจะเราคงต้องให้ให้ความสนใจนะครับว่าเราจะปรับเปลี่ยนอย่างไรถ้าเราจะถูก disrupt โดยเฉพาะธุรกิจอย่างแบงก์